ครับพี่น้อง ได้เวลายามเย็น นะ ความรู้สึกนี้เริ่มเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะในรอบ1ปี 1ปีนี้ก็นะฮะก็ไวนะฮะ1ปีนี้ไวมากก็ได้อะไรจากการวิจัยในตรงนี้ค่อนข้างเยอะแต่ปีนี้ผมตอนแรกนะฮะตอนแรกผมก็เน้นไปเรื่อง ในคอนเซ็ปต์นะกับแนวคิดที่ว่า2ไร่50ตันนะฮะ2ไร่50ตันเป็นไปได้ไหม ตอนนี้ผมก็ยังการันตีและ ยืนยันพี่น้องว่าถ้าทำระบบของผู้จัดการมันในระบบทำน้อยได้มากก็การันตีอยู่ที่2ไร่50ตันก็เป็นไปได้ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นมันก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาวะที่ดินของเราว่า 1. น้ำต้องไม่ท่วม 2. น้ำต้องพอ ถ้า2ตัวนี้ได้และการปรุงดินถึงโอกาสเป็นไปได้สูงมาก ยกตัวอย่างอย่างนี้ไม่รู้มันจะดกไปถึงไหน นะฮะ แต่ทีนี้ด้วยบรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายนะฮะ ก็อยากจะได้พันธุ์ที่ดี ก็อยากได้พันธุ์ที่ดีดังนั้นก็ต้องเลือกมวลชนมากกว่าผลผลิต ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่แปลงนี้ยังไม่ผ่านในเรื่อง2ไร่50ตัน ก็ตัวเลขแต่ก็ไม่ขี้เหร่นะก็น่าจะได้ใกล้เคียงเหมือนกันแหละแต่ทีเนี้ยแต่ถามว่าถ้าผมไปเร่งหัวมาก ปัญหาของเรื่องของพันธุ์มันก็จะ drop เรื่องของตัวยา ดังนั้นแล้วแปลงนี้ผมจะไม่เน้นเรื่องของหัวเรื่องของผลผลิตแต่ผมจะเน้นเรื่องของ ต้นพันธุ์มันต้องสมบูรณ์นะต้องสมบูรณ์ปลอดโรคแล้วก็ การ เขาเรียกอะไรคือระบบโครงสร้างต้องดี แต่เดี๋ยวผมจะปลูกให้ปีนี้นะปีนี้ผมจะทำให้ดูว่า หัวบิ๊กหัวใหญ่มันเป็นยังไงนะฮะ นี่ขนาดว่าเราไม่ได้เร่งหัวนะฮะพี่น้องเราไม่ได้เร่งหัวเราไม่ได้เร่งความดกอะไรเลยนะฮะเราพยายามจะไม่ให้มันลงไปเลยเราจะเน้นเรื่องของโครงสร้างต้นนะบางคนก็หวังดีผู้การอาจารย์ทำไมไม่ใส่ยูเรียถ้าต้องการต้น ถ้าคุณใส่ยูเรีย คุณจะบ้าเหรอ มันจะทำให้โครงสร้างมันเปลี่ยนโครงสร้างมันเปลี่ยนดังนั้นเราจะไม่ใช้ปุ๋ยตัวหน้าเยอะเด็ดขาดเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการต้นอย่างนั้นความหมายโครงสร้างของต้นนะโครงสร้างของต้นเป็นศัพท์วิชาการ มันจะไม่เปลี่ยนนะครับมันจะไม่เปลี่ยนงั้นรอติดตามต่อไปนะจาก4หัวที่เห็นนี้นะเรียงให้พี่เห็นนี้นะฮะอันนี้ก็ไปนับดูก็แล้วกันสายตาประชาชนไม่ต่ำกว่า30นะเนี่ย ก็ นี่แหละ ก็โอเคนะก็เยอะเหมือนกัน นี่ก็4หัว4หัวถ้าหัวละ20โล ได้ไหมเนี่ย เอกไปเอาช่างมาดิ นี่พูดกันมาคุยไม่ไหวป่ะ ยังไม่พอใจเนื่องจากว่า เราต้องการต้นเราต้องการพันธุ์ดังนั้นก็เลยตัดสินใจทำพันธุ์ก่อนเดี๋ยวปีนี้จะทำเรื่องของ ผลผลิตให้ดูนะครับ ลองชั่งดูนะครับ เดี๋ยวก็จะทำปีนี้จะทำให้ดูใหม่ นะเพราะว่าพื้นที่ ในงานวิจัยของผมเนี่ยมันค่อนข้าง จะมีจำกัดดังนั้นก็เลยตัดสินใจนะฮะตัดสินใจก็ต้องเลยทำเรื่องของ ทำเรื่องของพันธุ์ก่อนปีนี้นะฮะเดี๋ยวหลังจากขุดตัวนี้ปุ๊บ ปรุงดินเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมทำเรื่องของ อันนี้ให้เลย เรื่องของผลผลิตนะ มันหนักเหรออื้ออาอื้ออาเนี่ย <laughs> ก็24โลตีว่า23โลตีว่าเอาง่ายๆเอาสัก23โลนะ เอาหรือว่า20โลก็แล้วกัน 1,200 ต้นเนาะก็ลองคูณเข้าไป ก็ได้ขนาดนี้นะฮะแล้วก็แต่ละเง่าแต่ละหัวก็ไม่ได้แตกต่างกัน ก็ทฤษฎีของผม250ตันก็ยังเป็นทฤษฎีที่ใกล้เคียงกับความจริงที่พอที่จะเอื้อมถึงพอที่จะทำเป็นไปได้นะครับ ก็ไม่น่าจะวิตกอะไรมากมายนะฮะส่วนเดี๋ยวปีนี้ นะฮะก็จะทำพื้นที่อีกส่วนหนึ่ง พื้นที่อีกส่วนหนึ่งที่มันเป็นที่ลุ่มก็คงจะไปเป็นพืชตัวใหม่ พืชตัวใหม่เป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวนึงแล้วก็เป็นทางเลือกให้กับพี่น้องที่ว่า หนีน้ำไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนพืชนะไม่งั้นพี่น้องจะเจออย่างนี้นะฮะ แล้วถ้ามีเครื่องคิดเลขก็ 1,200 คูณก็ใกล้เคียงใกล้เคียงนะใกล้เคียง มา ปีนี้นะฮะ สำหรับก็ต้องเตือนให้พี่น้องนะครับ ปีนี้นะฮะผลผลิตของพี่น้องอาจ จะเยอะแต่ปัญหาที่ราบลุ่มให้ระวังเรื่องของน้ำเพราะปีนี้ฝนจะเยอะ ถ้าฝนเยอะเน่านี่คือเน่าผลผลิตได้แต่เน่า ในตรงนู้นมีที่เป็นอ่างกระทะที่เรายังปรับที่ไม่ได้นะก็คงจะเป็นพืชที่เป็นตัวใหม่ไปเลยนะแต่มันก็ยังทำอยู่เหมือนเดิมก็จะทำ ถามว่าถ้าผมทำ1ไร่อะ มันถ้าให้ผลผลิตเท่ากับ2ไร่มันก็น่าทำ ก็เป็นการบ้านที่ยากกว่าปีแล้ว นะฮะยากกว่าปีแล้วถามว่าเอ๊ะทำไมผู้การต้องตั้งอะไร ที่มันยากๆกว่าทุกปี ถามว่าถ้าพี่น้องทำข้อสอบง่าย พี่น้องก็สอบได้ แต่วันนี้ถ้าเราทำข้อสอบที่ยาก มันแค่ผ่าน แต่คะแนนมันผิดกันนะครับ พี่น้องผลต่างผิดกัน ดังนั้นบางคนบอกว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้ ทำหรือยังนะ ถึงวันนี้นะครับ ถึงผมจะไม่ได้2ไร่50ตัน แต่ผมเห็นความเป็นไปได้ในระบบ2ไร่50ตัน กับเราไม่เคยตั้งเป้า2ไร่50ตัน เราตั้งไว้2ไร่20ตัน เราก็ทำไม่ได้2ไร่ได้18ตัน19ตันถึงหรือ20ตัน เราก็เฮแค่นั้นเหรอ ทำไมเราไม่ตั้งอีกเท่าตัว250ตันล่ะ ถามว่าทำไม่ได้ปีนี้ แล้วถามว่ามันหมดเวลายัง มันก็ยังไม่ได้หมดเวลานะ เราเป็นคนตั้งกฎเกณฑ์ใช่ไหม เราก็ยังไม่ได้ตั้งกฎเกณฑ์ ดังนั้น ทำจนกว่ามันจะได้ และยิ่งทำล้มเหลวเท่าไหร่ เราจะเห็นช่องทางในความสำเร็จเท่านั้นนะครับ ปีนี้นี่ก็จะเป็นเปลี่ยนเป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งนะฮะ เดี๋ยว ติดตามว่า เอ๊ะ มันเป็นอะไรนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปนั่งนอนคิดจิบ กาแฟ <laughs> ร้อนๆอุ่นๆนะฮะ ให้มันชิลๆก่อน เดี๋ยวก็จะคิดออกนะ ให้จริงๆจะบอกวันนี้ก็กลัวไม่ติดตาม นะ มันเป็นพืชชนิดหนึ่งนะ เป็นพืชทำเงินอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นพืชทำเงินอีกตัวหนึ่ง ก็จะ น่าจะประมาณวันที่18นะ18ก็คงจะลงมือปลูก พืชที่ว่ามาแทนมันสำปะหลัง เพราะว่ามันสามารถทนเรื่องน้ำได้นะฮะ จะเป็นอะไรตอนนี้กำลังชั่งใจจะเอาตัวไหนดีวะเอาตัวไหนดีวะนะฮะมันมีหลายตัวนะฮะ มีคนให้เลือกหลายตัวก็เลย ต้องขอเวลาเลือกอีกสัก อาทิตย์นึงแต่ไม่สนใจ เพราะว่าวันที่5เนี้ยเราขุด5เราขุด วันที่6ปรุงดิน วันที่7ไถนะ7ไถ แล้วก็เตรียมงานละวางระบบลงระบบน้ำนะครับ ก็นี่คือเกษตรพี่น้อง เกษตรต้องมีเป้าหมายชัดเจนนะ เป้าหมายไม่ชัดเจน ถ้าเป้าหมายไม่ชัดเจน โอกาสสำเร็จยากมาก ยากมาก ผมทำทุกอย่างชัดเจนหมด ชัดเจนนะชัดเจน วันนี้250ตัน ก็ถือว่าผ่านสำหรับผมถือว่าผ่าน แต่มันจะเป็นรูปธรรมได้นั้นหนึ่ง ก็จะต้องดู2อย่าง ดูน้ำกับดูที่ และการปรุงดินเนี่ย พอระบบมันนิ่งเสถียรหมดแล้ว แต่ตอนนี้เรื่องของที่ว่าพอฝนตกมาปุ๊บเนี่ยน้ำมันไปไม่ได้ พอน้ำมันไปไม่ได้มันเกิดอาการเน่า พอมันเน่าปุ๊บเนี่ยผลผลิตมันก็จะเสียหาย แต่ถ้าที่ดอนๆบนๆอย่างเงี้ยมันได้หมดเลย มันได้หมดก็ตัวเลขก็ใกล้เคียงมาก250ตันนี้ ก็ชิวๆมากไม่ได้ตื่นเต้น แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าที่ดินละตอนนี้ที่ดินนะตรงนี้กล้องดูเนี่ยนะตรงนี้เน่านะฮะ ถามว่าอย่างเงี้ยเห็นไหม ตรงนี้เน่าเป็นรูเน่า ถามว่าอย่างเงี้ยมันก็ยาวใหญ่หมด แต่ถ้ามันเน่าเนี่ยเขาก็ไม่เอามาคิดกับเรา เขาก็มองว่าเห็นไม่เห็นได้เลย แต่ไม่เห็นได้เลยมันไม่ใช่ไม่ได้แต่มันมี ปัญหา มันมีอุปสรรคเรื่องของการปรับปรุงที่ดินเรื่องของทำยังไงไม่ให้มันเน่านี่คือเป็น accessory ที่มันตามมาทีหลังนะฮะมันเป็นเรื่องที่ ต้องมาทำยังไงให้มันได้และให้มันรักษาผลผลิตได้นะมันอุตส่าห์งอกละแม้มันอุตส่าห์งอกแต่ถามว่าถ้าเป็นระบบอื่นมันจะลามเห็นเราไหมไม่ลามแต่พอมันเนี่ย พอเราใส่ตัวนะ พวกเนี้ยเข้าไปพวก ช่วยมันไปเนี่ยมันจะทำให้เกิดเรื่องของการสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาเห็นไหมฮะรากมันก็เริ่มใหญ่ขึ้นนะเริ่มใหญ่ขึ้น แต่ไม่เป็นไรพี่น้อง ความล้มเหลว บางคนเขาเรียกว่าความล้มเหลวแต่ผมไม่ได้เรียกว่าความล้มเหลวผมเรียกว่าประสบการณ์ใหม่ ประสบการณ์ใหม่ ยิ่งเราล้มเหลวมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งใกล้ความสำเร็จมากเท่านั้นนะพี่น้องอย่ากลัวนะวันนี้ถามว่า เรามาถึงวันนี้ได้1 ปี 1 ปีที่ผ่านมานี้นะพี่น้องมันก็มีเกิดเหตุการณ์กับผมหลายเรื่องนะเรื่องดีเรื่องไม่ดีแต่ทุกอย่างที่เกิดในชีวิตของผมผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่หมดทั้งหมดนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี้ยเราก็จะมาปรับปรุงใช้ปรับปรุงใช้นะปรับปรุงใช้ นะถามว่า แล้วมันหมดเวลาหรือยังยังไม่หมดครับพี่น้องมันแค่เพิ่งเริ่ม แค่เพิ่งเริ่ม และมันดีทุกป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 ีนะ วันนี้ต้องกลับไปถามตัวว่า วันนี้ ระหว่างเรานั่งจับผิดคนอื่นเขาเนี่ยทำงาน ถามว่าเราทำหรือยังเราทำอะไรบ้างที่มันเป็นประโยชน์บ้าง วันนี้การที่เราจะไปตินู่นตินี่ติคนอื่นทำงานอย่างนั้นอย่างนี้แต่เราเองอ่ะไม่เคยดูสำรวจตัวเองว่าเอ๊ะแทนที่เราจะไปนั่ง ว่าคนนู้นจับผิดคนนี้อย่างนั้นอย่างนี้ เรามาสำรวจตัวเองกว่าพัฒนาตัวเองนะแล้วสิ่งที่มันได้ขึ้นมาเนี่ยมันจะดีกับเรามากมันจะดีกับเรามากหนึ่งเราไม่ได้ทุกข์สองเราได้พัฒนางานของเรา สามเราได้เติมเต็มสิ่งที่มันขาดไป ตรงนี้จะเป็นประโยชน์ตรงนี้ประโยชน์นะฮะผมขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจผมนะผมขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจผมแต่มันก็แบบมีธรรมดาเนาะฮะคนที่คิดอะไรไม่เหมือนชาวบ้านนะคนที่สร้างจินตนาการขึ้นมาโดยพื้นฐานของที่คนไม่เคยได้สิ่งที่เห็นในแนวคิดของผมเนี่ย มันก็ต้องมีบ้างในการขัดแย้งกันหรือว่าการกระแนะกระแหนกันเลยต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดามากนะ ดังนั้นแล้วผมก็ไม่ให้น้ำหนักอะไรมากมายนะไม่ให้น้ำหนักมากมายผมให้น้ำหนักเรื่องทำยังไง นั่นเองนะวันนี้ผมก็ มีครอบครัวที่อบอุ่น มีเพื่อนร่วมงานที่ดีแล้วก็มีเพื่อนๆและแฟนๆ ขับของผมเริ่มเยอะขึ้นและให้กำลังใจผมมากขึ้นมากขึ้น จนผม ต้องขอบคุณวันนี้นะฮะ1 ปีที่ผ่านมาผมขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยให้กำลังใจผมตลอดและก็ติดตามผลงานผมนะฮะสำหรับคนที่เม้นแรงๆก็ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร ก็ผมก็ไม่ให้น้ำหนักอะไรมากมายนะไม่ วันนี้จะทำได้ไม่ได้ผมรู้อยู่ในใจว่าความตอบอยู่ในใจผมว่าได้หรือไม่ได้นะและสิ่งที่พี่น้องเห็น ไม่เชื่อ ก็ไม่เป็นไร ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเพียงแต่ผมแค่เสนอแนวทางเลือกในของเกษตรว่าเกษตรมันอยู่ได้ เกษตรมันพัฒนาได้ ถ้าเราลงมือทำและเรารักมันจริงๆนะครับใครจะว่าเกษตรไม่ดีผมก็ยังว่าเกษตรดีอยู่นะและติดตามผมต่อไปว่าเกษตรทำเงินมันมีอะไรบ้างนะเรื่องมันยังมีอีกเยอะนี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นแค่นั้นเองพี่น้องที่ผ่านมายังไม่เอาจริงเลยที่ผ่านมาเป็นแค่ไตเติ้ลเป็นแค่ไตเติ้ลเป็นแค่ หนังตัวอย่างนะฮะหนังตัวอย่างยังไม่ได้เริ่มต้นเลยนะพี่น้องแค่ เพิ่งบอกว่าจะทำอะไรแค่นั้นเองนะฮะบางคนบอกเฮ้ยเขาเลิกกันแล้ว <laughs> ยังไม่ได้เลยยังไม่ได้ขอเบอร์ยังไม่ได้จีบกันเลยนะจะบอกว่าเลิกกันได้ยังไงนะฮะนั้น ระบบของผู้จัดการมันเป็นอะไรที่ มากกว่าที่คุณคิดนะครับ มีใครทักมามั่งก็ไม่ได้รู้นะครับก็ถ่ายทอดให้พี่น้องดูยามค่ำอย่างนี้นะครับก็อยากจะบอกอีกเรื่องนึงระบบผู้จัดการมันเห็นไหมฮะ เรา ไม่มีเวลาหรอกครับพี่น้องเราไม่มีเวลาที่จะไป จับจ้องว่าใครคนนั้นเป็นอย่างนี้เป็นยังไงเราก็ ทำในงานของผมผมไม่มีเวลา ก็คืองานส่วนใหญ่ก็จะทำในส่วนของงานวิจัยนะงานวิจัยของผมนะครับผม ก็ใช้ทุนของผมเองนะใช้ทุนของผมเองใช้แรงงานของผมเองแล้วก็มี น้องๆนะฮะที่รวบรวมกันกับผมก็มาเรียนรู้กับผมแล้วก็มีพี่น้องหลายท่านนะฮะก็เข้ามาศึกษา แนวทางกับผมหลายท่านก็ได้แนวทางไป ก็เดี๋ยวผมก็คงจะไปให้ความรู้อีกหลายที่นะครับหลายที่ก็ความรู้ของผมนะฮะ ก็อาจจะยอมรับมันไม่ใช่เป็นความรู้ที่อยู่ในตำรานะครับมันเป็นความรู้ที่จากประสบการณ์จริงๆ ของผมที่ว่าผมทำงานมาในด้านเกษตรมา20 กว่าปีนะไม่ต่ำกว่า23 ปีนะ23 ปีไม่ต่ำกว่านี้แล้วก็เรื่องมัน12 ปีนะครับ ก็มาถึงวันนี้มันก็ยังเป็นเรื่องใหม่สำหรับผมอยู่เห็นไหม20 กว่าปีนะฮะพี่น้องผมยังบอกเป็นเรื่องใหม่เพราะเราทำไมถึงเป็นเรื่องใหม่เราเพิ่งค้นพบสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลายิ่งค้นยิ่งเจอยิ่งหายิ่งเจอมันสนุกมากมันสนุกมากดังนั้นก็ต้องบอกตรงว่าผมไม่ได้ไปซีเรียสอะไรกับพวกที่เม้นอะไรถือว่าใครจะสนใจไม่สนใจผมไม่ได้ซีเรียส ผม ทำยังไงให้มันได้มากกว่านี้ทำยังไงต้นทุนต้องเยอะและทำยังไงมันแปรรูปไปถึงไหน นะฮะวันนี้ก็ชิวๆพี่น้องนะฮะชิวๆก็อากาศอย่างนี้นะบรรยากาศอย่างนี้ ก็โอเคนะ ผมว่าก็รู้สึกว่านะฮะ ท้องฟ้าเย็นมากชิวๆอ่ะ รู้สึกว่าข้างหลังมันขยับได้พี่น้องปีกมีปีกมันขยับได้อยากคิดได้คิดอยากพูดได้พูดนี่คืออาชีพเกษตรกรนะฮะอาชีพเกษตรกรก็ย้ำบอกว่าทุกคนนะฮะอาชีพเกษตรกรถ้าพี่น้องหาความหมายมันเจอความหมายของอาชีพเกษตรกรน่ะ มันยิ่งใหญ่มากมันยิ่งใหญ่มาก มันเป็น อาชีพที่อิสระจริงๆนะครับอิสระจริงๆแล้วก็ปีนี้60เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมจะต้องนำเสนอหลายเรื่องนะว่าเราเริ่มต้น ตั้งแต่ต้นน้ำนะเกษตรเริ่มต้อง ศึกษาก่อนศึกษาเรียนรู้ศึกษาเรียนรู้จากผู้รู้แล้วสำเร็จจริงๆเห็นไหมฮะ กระบวนการผมไม่เหมือนชาวบ้านนะเราศึกษาเรียนรู้จากผู้รู้ที่สำเร็จจริงๆนะที่สำเร็จจริงๆหนึ่งนะสอง เราทำต้นน้ำ เกษตรต้องมีต้นน้ำที่ดี ก็ยังไหมครับต้นน้ำพี่น้องศึกษาละศึกษาเรียนรู้ละแล้วมาทำต้นน้ำทำต้นน้ำให้ดี ต้นน้ำ ถ้าต้นน้ำดีกลางน้ำดีกลางน้ำนั่นคือการแปรรูป นะนั่นคือการแปรรูปนะแปรรูป เราแปรรูปสินค้าปุ๊บนั่นเข้าสู่ปลายน้ำต้นน้ำดี กลางน้ำดีกลางน้ำคือการแปรรูปสินค้าให้หรือการเพิ่มมูลค่าของสินค้าแล้วแต่จะเรียกกันเสร็จแล้วนั่นคือการตลาด นั่นคือการตลาด อยู่สู่ปลายน้ำ ถ้าระดับต้นน้ำดีกลางน้ำดีปลายน้ำย่อมดีนะนี่คือเวอร์ชั่นที่ผมจะนำเข้าพี่น้องเข้าสู่ เกษตรอุตสาหกรรม 4.0 ในระบบของผู้จัดการมันนะเขาก็ 4.0 ผมก็ 4.0 เหมือนกัน จะมาทำได้ยังไงนะครับในรูปแบบของที่ ใครก็ตามที่อยากจะติดปีกนะ มีคนโทรมานะบอกว่าผู้การยังไลฟ์สดอยู่ นะก็กำลังได้เรื่องนะครับพี่น้อง <coughs> เกษตร 4.0 เป็นยังไง ในแนวคิดของผมในอุดมการณ์ของผมเนี่ยในอุดมคติของผมเนี่ย มันจะเป็น ถ้าเราอยู่ได้ในเกษตร 4.0 เราต้องควบคุม 3 ต้นน้ำนี้ 1 ต้นน้ำ 2 กลางน้ำ 3 ปลายน้ำเราต้องควบคุมนี่ให้ได้ และ 4 สำคัญมาก 4 คือ 1 นั่นเอง 4 คือ 1 ในนั้นนั่นคือ ศึกษาเรียนรู้ ศึกษาเรียนรู้จากผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้ว นะศึกษาเรียนรู้จากผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้วเท่านั้น เห็นไหมฮะนี่คือเกษตร 4.0 นะแล้วมาดูกันว่าผมจะทำเป็นตัวอย่างให้พี่น้อง เป็น sample เป็นหนังตัวอย่างพี่น้องว่าทำอะไร นะทำอะไรว่า เริ่มแต่ปลูก นะปลูกเสร็จแปรรูป แปรรูปเสร็จ จำหน่ายเอง ด้วยระบบของผู้จัดการมัน ผู้จัดการมันคืออะไร ทำเอง กับมือหรือควบคุมเองกับมือนี่แหละระบบของผู้จัดการมันนะ ก็วันนี้ให้แนวคิดแนวทางเกษตร 4.0 4.0 นะสดจริงๆวันนี้นะสดไม่สดก็ดูบรรยากาศแม่งโคตรสดเลยพี่น้องนะ นี่แหละถามว่าถ้าพี่น้องถึงขั้น ไปอยู่ในไร่ของพี่น้องแล้วไม่อยากกลับบ้านเนี่ย มันเข้าสู่ระบบของผู้จัดการมันละนะ นี่ นะเราไม่กลับลูกน้องไม่กลับอยากกลับบ้านได้ยังครับ
<laughs> ยังครับ
เห็นไหมยังครับเห็นไหมทำไมถึงไม่อยากกลับ
บรรยากาศดีครับ
นะชิลมากนะ
ครับ
ชิลมากนะฮะนี่คือชิลนะนี่คือชิลเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าทำไมพวกนี้ถึงไม่อยากกลับนะโอเคพี่น้องตามมา สดสด สดสดจากบรรยากาศชิล เกษตร 4.00 เราเป็นยังไงบ้าง <laughs> สี่หัวนี่คอมเมนต์หน่อย จากการทำงานมา1 ปี
ผมว่าพอได้ เพราะว่ามันชาวบ้านทำไม่ได้อย่างนี้
แน่นอน
ครับ
กำลังจะบอกว่าวันนี้เนี่ยที่เราทำได้ขนาดนี้หนึ่งเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน เรามีเป้าหมายที่ชัดเจน เราสามารถรู้ก่อนปลูก เหมือนผู้การสอนปลูกเรารู้ก่อนปลูก แต่ถามว่าถ้าเราไม่รู้ก่อน เราก็ปลูกแบบเป็นไง ใจปลูกก็ ไม่ชัวร์ไม่นิ่งไม่เสถียรแต่เราทำทุกอย่างด้วยความเสถียร 45 องศาทุกอย่าง5 องศาเสถียรเสถียร และมันเป็นอย่างนี้ นะและมันเป็นอย่างนี้ ดังนั้นแล้ววันนี้ก็อยากจะบอกทุกคนว่า นี่คือผลงานของพวกเราทุกคน นะของพวกเราทุกคนมาได้อย่างนี้หมด และเราก็อยากจะบอกให้พี่น้องที่เป็นเกษตรกร ไม่ใช่เรื่องมันอย่างเดียวถ้าพี่น้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน ศึกษาเรียนรู้จากผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้ว พี่น้องจะทำ เกษตรสาขาใดก็ตามนะครับมันสำเร็จหมดนะมันจะได้เหมือนกันหมดนะครับไม่ใช่ต้องเป็นมันอย่างเดียวไม่ใช่ต้องเป็นอ้อยไม่ใช่ต้องเป็นข้าวไม่ใช่ต้องเป็นข้าวโพดอย่างอื่นต้องเยอะแยะ ผมเชื่อว่าเกษตรทุกตัวอยู่ได้และอยู่รอด ขออย่างเดียวขอให้พี่น้องศึกษาเรียนรู้กับมันก่อน ศึกษาเรียนรู้กับมันก่อนยังไม่พอ ต้องหลงรักมันด้วยนะตรงนี้สำคัญมากถ้าเราไม่หลงรักและชอบมันน่ะเราจะทำมันไม่ได้นาน ถ้าตรงนี้เป็นไง เรากลับบ้านละ
ครับ
ถูกไหมดอย เรากลับบ้านแล้ว เราไม่อยู่แม่งละ อยู่ทำไมวะใช่ไหม ผู้การเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนนะใช่ไหม เนี่ยพี่น้อง ถ้าพี่น้องมีความรู้สึกอย่างเงี้ย นั่นคือเป็นไง ไม่ต้องมีนาฬิกาใช่ไหม นี่ไม่ต้องมีนาฬิกาแล้วไม่ต้องใส่แล้วใช่ไหมไม่เกี่ยวกี่โมง ทำความสุขนี่คือผมอยากจะให้นี่คือเกษตร 4.0 ในอุดมคติของผมมันต้องอย่างนี้มันต้องมีความสุขแล้วนะไม่ใช่ทำเพราะไม่มีอะไรทำทำเพราะถูกกดบีบบังคับทำเพราะว่านู่นนั่นนี่ นะไม่เป็นไรใครอยู่ระดับไหน ตามผมมา และผมจะ สอนและบอก วิธีปลดเครื่องพันธนาการ หรือภาระของท่าน ออกให้นะครับเพราะผมที่ผ่านมาผมทั้งเป็นหนี้ ผมทั้งมีความรับผิดชอบโอ้โหมากมายมหาศาลโหมัดผมเต็มเลย จนผมได้สติ นะผมได้สติผมค่อยๆแกะมันออกทีละชิ้นละ เส้นละชิ้นละเส้นค่อยๆแก้ค่อยๆแก้วันนี้หมดละพอหมดปุ๊บปีกมันข้อขยับได้นะขยับได้ดังนั้นผมไม่ค่อยรู้เรื่องของชาวบ้านเท่าไหร่ผมรู้เรื่องแต่ผมอย่างเดียวนะผมก็สนนะเป็นไงเรารู้เรื่องของชาวบ้านไหม ไม่รู้รู้แค่ว่าวันนี้เราทำอะไร และเราทำดีมากไหม และเราทำเพิ่มได้อีกไหม ก่อนที่เราจะตื่นขึ้นมาเราก็วางแผนละวันนี้จะทำอะไรจะทำอะไรก่อนทำอะไรหลัง ก่อนที่จะนอนเอ๊ะมีเรื่องอะไรที่ค้างคามั้ง นะเราจะไม่ดองงานเราจะทำให้เสร็จ เราไม่ขึ้นกับเวลา นะนี่ก็ชิวๆพี่น้องนะก็อากาศยามเช้าหรือเปล่า <laughs> อากาศยามเช้าหรือเปล่า
ยามเย็น
นะก็ชิลมากพี่น้องก็ชิลมากนะนี่คือ ต้องซีเรียสเรื่องผลผลิตไหมครับเนี่ย
<laughs> ไม่ซีเรียสแล้วครับ
ไม่ซีเรียสใช่ไหม
ครับ
โอ้โห เป็นไงเห็นแล้วนี้เป็นไงมั้ง
หัวใหญ่ดีครับ
หัวใหญ่ดีครับ <laughs> มันดียังไงหัวใหญ่ดียังไง โอ้โห มันไม่รู้จะตอบยังไงเหรอ
ครับ
โอเคถามแล้วทำอย่างเงี้ยมีความสุขไหม
มีครับ
มีใครต้องมาบีบบังคับเราอะไรเยอะแยะไหม
ไม่มีครับ
ชิวๆนะ
ครับ
เป็นไงปุ๋ย ในฐานะที่ว่าเราก็ทำงานกับผู้การมาตลอดแล้ววันนี้เราก็เป็นเดินตามรอยผู้การมา เป็นคืออาชีพเกษตรกรเป็นไง ดีไหม เป็นอาชีพที่ยิ่งใหญ่ไหม นี่แหละถามว่าถ้าเราไม่รักอาชีพนี้เราไม่บูชาอาชีพนี้ เราอายที่จะเป็นเกษตรกร ถามว่า เราจะพูดคำว่าสำเร็จได้ไง ผู้การภูมิใจมากที่เป็นอาชีพนี้และผม จะเชิดชูอาชีพนี้เกษตรกร 4.0 เดี๋ยวผมจะเอาความลับ หลายเรื่องมาบอกนะมาบอกรอให้มันขุดนี้แล้วก่อน มันมีอีกเยอะนะ พูดไป นะไอคนที่แอนตี้มันก็จะหาว่าผู้การแม่งโม้ ไม่พูดดีกว่าไม่ทะเลาะจะลงมือทำอย่างเดียว ทำอย่างเดียว เราทำเราได้ใช่ไหม เราทำอย่างได้เราดูเราได้อะไรได้ดูเฉยๆวันนี้เอาแค่นี้เดี๋ยวมันจะเช้าสักก่อนพี่น้อง <laughs> นะครับ โอเคนะ วันที่5เราขุดพรุ่งนี้ใครดูคลิปนี้ใครดูไลฟ์นี้ ใครสั่งจองก็มาตัดวันนี้มาตัดไป10 กว่าเจ้าแล้วนะก็มาตัดตามที่เราให้สัญญากันไว้ตัดไปแล้วก็ผมจะได้ทำตัวอื่นและพี่น้องก็จะได้แนวคิดความรู้นะโอเคถ้ามีประโยชน์ติดตาม ถ้ามีประโยชน์ แชร์ให้ผู้อื่นรู้ถ้าไม่มีประโยชน์ก็ไม่ต้องดูแค่นั้นเองนะครับไม่เป็นไรแค่นี้วันนี้เอาแค่นี้จบสวัสดีครับ